สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ หลักสูตรการฝึกอบรมระยะสั้นการบริบาลทางเภสัชกรรม สาขาจิตเวชนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหลักสูตร 16 สัปดาห์หรือว่าอย่างน้อย 4 เดือนนะครับ หลักสูตรนี้ก็ได้รับการรับรองจากสภาเภสัชกรรมแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2560 นะครับ แล้วก็ดำเนินการฝึกอบรมครั้งแรกในปี 2561 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ กับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์กรมสุขภาพจิตนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดังนั้น ก่อนจะเริ่มการฝึกอบรมนะครับ ผมก็จะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรกิจกรรมนะครับ แล้วก็การประเมินผลของหลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรการฝึกอบรมนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักสูตร 16 สัปดาห์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 16 หน่วยกิต ซึ่งจะประกอบไปด้วยภาคทฤษฎีไม่น้อยกว่า 2 หน่วยกิต หรือ 30 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ภาคปฏิบัติไม่น้อยกว่า 14 หน่วยกิตนะครับ ซึ่งหน่วยกิตภาคปฏิบัติก็คือไม่น้อยกว่า 30 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นก็จะต้องครบทั้งหมด 16 สัปดาห์ เพราะว่าอย่างน้อย 16 หน่วยกิตนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรที่ใช้เวลาเต็มนะครับ ค่อนข้างถือว่านานพอสมควรนะครับ เมื่อมาถึงการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้นะครับเภสัชกรผู้เข้าฝึกอบรมก็จะได้รับตารางฝึกปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งจะเขียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของการปฏิบัติงานนะครับ ในรายละเอียดตารางจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายนะครับ แล้วก็จะมีการ assign นะครับว่า PG ผู้เข้าฝึกอบรม PG ก็คือ Postgrad นะครับ ผู้เข้าฝึกอบรมแต่ละท่านจะมีเภสัชกรพี่เลี้ยงประจำ1ต่อ1นะครับ เราจะใช้ระบบ 1 ต่อ1นะครับ ซึ่งจะได้รับการ assign ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มการฝึกอบรมนะครับเภสัชกรพี่เลี้ยงก็จะดูแลทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินเจตคติพฤติกรรมนะครับ การช่วยดูกรณีศึกษานะครับ ดูการนำเสนอ Presentation นะครับ ดังนั้นถ้ามีอะไรก็ปรึกษาเภสัชกรพี่เลี้ยงของประจำตัวของ PG แต่ละคนได้เลยนะครับ ตารางปฏิบัติงานก็จะมาพร้อมกับ checklist นะครับ checklist ก็จะเป็น รายละเอียดหัวข้อที่ต้องเรียนนะครับ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมการศึกษาดูงานที่ต้องทำนะครับ ในส่วนตารางนอกจากจะมีกิจกรรมที่เป็นฝึกปฏิบัติในแต่ละวันนะครับ ก็จะแทรกกิจกรรมการนำเสนอนะครับ กิจกรรมการบรรยายไปด้วย ดังนั้นตารางฝึกปฏิบัติงานถือเป็น หัวใจหลักนะครับ เป็นตัวกำหนดว่าในแต่ละวันจะต้องทำอะไรนะครับ ก็ห้องในการ เป็นห้องพักเกี่ยวกับของ PG ก็จะเป็นห้องวิชาการเภสัชกรรมนะครับ ซึ่งอยู่ข้างห้องยานะครับ ในรูปแบบการฝึกอบรมนะครับ ก็จะจัดขึ้นที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ในทุกกระบวนการนะครับ หรือกิจกรรมในการฝึกอบรมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการบรรยายนะครับ ก็จะมีอาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์นะครับ ก็คืออาจารย์นนทนนะครับ ก็จะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อแต่ละหัวข้อตามโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ถ้าในบางกรณีนะครับ ก็จะเป็นการดูบันทึกวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับ หัวข้อที่จำเป็นในการฝึกปฏิบัติงาน ก็จะมีการบรรยายในช่วงเริ่มต้นของการฝึกอบรม อาจจะเป็น 1 หรือ 2 เดือนแรกเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในช่วงหลังก็จะไม่ได้มีการบรรยายแล้วนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกอบรมที่เป็นภาคปฏิบัติโดยส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นการบรรยายจะมี อย่างน้อย 16 หัวข้อนะครับ หรืออย่างน้อย 30 ชั่วโมง เพราะว่าบรรยายประกอบไปด้วย 2 หน่วยกิตนะครับ ดังนั้นทุกอย่างจะอยู่ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ทั้งหมดนะครับ อาจารย์ก็จะเดินทางจากมหาวิทยาลัยนะครับ มาบรรยายตามตารางที่กำหนดนะครับ ในรูปแบบการฝึกอบรมนะครับ จะมี 2 รูปแบบก็คือในแบบผู้ป่วยในนะครับ ผู้ป่วยในก็จะเป็นการดูเคส consult นะครับ แล้วก็ดูเคสอื่นๆ ในแต่ละวอร์ดที่พี่เลี้ยงได้ assign ให้นะครับ ดังนั้นก็จะมีการไต่ step นะครับ จากวอร์ดจิตเวชหญิง จิตเวชชายที่เป็น จิตเวชฉุกเฉิน หรือหอผู้ป่วยพิเศษนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่ต้องทำในเรื่องของการบริบาลทางเภสัชกรรมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Med Reconcile นะครับ การทำ TDM นะครับ การติดตาม ADR ซึ่งจะได้รับ consult ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การบริบาลเภสัชกรรม บางครั้งไปก็อาจจะเจอ DRP นะครับ ก็สามารถที่จะ เขียน Pharmacist Note ภายใต้พี่เลี้ยงนะครับ ดังนั้นในช่วงแรกๆนะครับ พี่เลี้ยงก็จะเป็นคนอ่าน Pharmacist Note ให้ก่อน ถึงจะสามารถที่จะบันทึกในเวชระเบียนได้นะครับ ดังนั้นก็จะพี่เลี้ยงก็จะคอยดู ใน ทุก การฝึกกิจกรรมของการฝึกอบรมนะครับ นี้ก็จะเป็นผู้ป่วยในก็จะมีการเปลี่ยนวอร์ดไปเรื่อยตามแต่ละเดือนที่ได้ฝึกปฏิบัติงานนะครับ ในส่วนของผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยนอกก็จะอยู่ที่ห้องจ่ายยานะครับ ก็จะเป็นคลินิกที่มีการให้คำปรึกษานะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เองนะครับ ก็จะมีการคัดกรองเพื่อให้คำแนะนำปรึกษาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยซึมเศร้ารายใหม่นะครับ ผู้ป่วยโรคจิตเภทรายใหม่นะครับ การให้คำแนะนำยาลิเธียมนะครับ หรือยาที่ติด SMP นะครับ หรือกรณีคนไข้เกิดปัญหาจากการใช้ยามี ADR ตามต่อนะครับ ซึ่งก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้น เวลาฝึกผู้ป่วยนอกนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้องจ่ายยา ซึ่งเป็นห้องให้คำปรึกษาจะมีทั้งหมด 2 ห้องนะครับ ก็จะอยู่ตามตารางที่มีการ assign ให้ แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการศึกษาดูงานนะครับ ในการฝึกปฏิบัติด้านจิตเวชก็จะต้องดูในเรื่องของการรักษาอื่นที่ไม่ใช่การรักษาโดยใช้ยานะครับ เช่น การรักษาด้วยไฟฟ้านะครับ การรักษาด้วย TMS นะครับ แล้วก็จะมีผู้ป่วยเฉพาะนะครับ เช่น จิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะครับ มีการรักษาทางจิตวิทยา การประเมินทางจิตวิทยานะครับ แล้วก็มีการบำบัดเรื่องของสารเสพติดนะครับ ซึ่งจะมีchecklist ให้นะครับ แล้วก็จะมีการประสานงานติดต่อแต่ละหน่วยงานไว้ ซึ่งก็จะได้เข้าไปศึกษาดูงานตามตารางที่กำหนดไว้นะครับอันนี้ก็จะ เป็นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนอกเหนือจากการใช้ยานะครับ เราต้องไปเห็นว่าการดูแลคนไข้จิตเวชนะครับ มีการรักษาอื่นที่ไม่ใช่ยาจิตเวชด้วยนะครับ เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถแนะนำคนไข้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวจะขอเริ่มที่ Pharmacy Round นะครับ Pharmacy Round ก็คือเป็นการขึ้นไปราวโดยเภสัชกรนะครับ ดังนั้นผู้เข้าฝึกอบรมนะครับ จะต้องเลือกเคสที่จะนำเสนอในสัปดาห์ถัดไปขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เภสัชกรช่วยประเมินนะครับ ซึ่งก็จะมีอาจารย์พี่เลี้ยงนะครับไป Pharmacy Round โดยส่วนใหญ่จะเป็นบ่ายวันพุธนะครับ พุธบ่ายก็จะเป็นวันที่ค่อนข้างมีเคสที่ OPD น้อยนะครับ ก็จะขึ้นไป Pharmacy Round กันนะครับ ก็จะต้องมีชาร์ตให้ดูนะครับ แล้วก็มีการคุยประเมินกับคนไข้นะครับ เช่นถ้าเกิดว่ามี EPS นะครับ ก็จะเป็นการประเมินที่ EPS นะครับที่กับคนไข้โดยตรงนะครับ หรือว่ามีเรื่องของ non compliant นะครับ ก็จะมีการให้คำแนะนำปรึกษาคนไข้ที่วอร์ดเลยนะครับ ก็จะเป็นการ ทำเรื่องของการเล่าเคสนะครับ ผู้ฝึกอบรมก็ต้องเล่าเคสให้เข้าใจนะครับ แล้วก็มีการ assessment การ plan โดยการใช้รูปแบบของ SOAP note โดยทำตั้งแต่ระบุ problem list นะครับ การระบุ SO นะครับ การ assessment นะครับ แล้วก็การ plan นะครับ ซึ่งจะมีการ adjust หรือว่ามีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเภสัชกรพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อทำให้การนำเสนอในสัปดาห์ถัดไปได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจาก Pharmacy Round นะครับ ก็จะมี case discussion ในทุกวันศุกร์บ่ายนะครับ ก็จะมีการ assign ว่าสัปดาห์นี้มีเคสอะไรน่าสนใจเป็น interesting case นะครับ เพื่อเกิดประเด็นการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีการ discuss ที่ห้องวิชาการในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะอาจจะมีอาจารย์เข้ามาร่วม discuss บ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ discuss case นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ Pharmacy Round นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราไปวอร์ดเราก็จะมีห้องที่ใช้ ทำ Pharmacy Round ซึ่งเป็นห้องที่คุณหมอใช้ตรวจ หรือว่านักจิตวิทยาใช้ประเมินนะครับแล้วก็จะมีการไปยืมชาร์ตมา แล้วก็มีการคล้ายๆ oral discussion กันนะครับระหว่างเภสัชกรพี่เลี้ยงนะครับ มีอาจารย์นะครับ แล้วก็เภสัชกรผู้เข้าฝึกอบรมนะครับ ก็จะดูเคสไปด้วยกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมของ Pharmacy Round นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมของ Case Presentation นะครับจะมีทั้งหมด 4 ครั้งนะครับโดยมีการกำหนดเคสนะครับว่า ผู้เข้าฝึกอบรมทุกคนนะครับจะต้องได้ Present เคสที่ไม่เหมือนกันในแต่ละสัปดาห์นะครับโรค 1 คนจะได้ 4 โรคนะครับอย่างน้อย ซึ่งแต่ละสัปดาห์จะเลือกว่าโรคไหนก็แล้วแต่ว่าเคสที่น่าสนใจจะมาในสัปดาห์ไหนนะครับก็จะมีตารางในการนำเสนอให้ตั้งแต่ตารางแรกที่เราได้รับไปนะครับก็ จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบ SOAP Note นะครับเราก็จะเป็นระบบ paperless นะครับเราก็จะใช้การส่งไฟล์ PowerPoint ทำเป็น PDF นะครับแล้วก็ส่งเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มที่ให้พี่เลี้ยงดูให้นะครับแล้วพี่เลี้ยงก็จะส่งเข้ากลุ่ม LINE หรือในวันนำเสนอนะครับก็ส่งเข้ากลุ่ม LINE ชื่อ PG พระศรีนะครับก็จะมี พี่เภสัชกรพี่เลี้ยงมีอาจารย์แล้วก็มีเภสัชกรผู้เข้าฝึกอบรมอยู่ด้วยกันนะครับก็จะช่วยดูเคสไปด้วยเลย นะครับในวันนำเสนอนะครับจะได้เป็นเอกสารประกอบการนำเสนอนะครับ ก็นำเสนอเคสละ 30-45 นาทีนะครับไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการถามตอบประมาณ 15-30 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็จะได้คอมเมนต์ไปในการแก้ไขไฟล์เพื่อส่ง submit ในการทำแฟ้มสะสมผลงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของ Case Presentation ก็จะใช้รูปแบบ SOAP Note บางทีก็จะมี 1 problem list 2 problem list นะครับขึ้นกับลักษณะของเคสหรือว่าเคสที่เลือกมานะครับอันนี้ก็จะ มีอย่างน้อย 4 เคส 4 โรคนะครับก็ ประกอบไปด้วย schizophrenia นะครับ MDD Bipolar แล้วก็ Substance นะครับหรือเป็นจิตเวชเด็กและวัยรุ่นก็ได้นะครับในส่วนของ โรคที่ 4 นะครับ ก็ควรส่งให้พี่เลี้ยงดูก่อนนะครับพี่เลี้ยงจะได้ปรับแก้ไขแล้วก็ในวันนำเสนอก็จะได้คอมเมนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรม Case Presentation นะครับก็ใช้เป็นรูปแบบ PowerPoint นะครับใช้ Canva ก็ได้นะครับแล้วก็เซฟเป็น PDF ส่งในกลุ่มเพื่อเป็นเอกสารประกอบการนำเสนอนะครับก็ จะ เป็นการนำเสนอแบบ formal presentation นะครับจำนวนทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับตามตารางที่กำหนดไว้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Journal Club นะครับ Journal Club ก็จะทำทั้งหมด 2 ครั้งนะครับซึ่ง ผู้ฝึกอบรมก็จะได้รับการ assign paper ที่ไม่เหมือนกันนะครับพอได้ assign paper ไปก็ไปค้นหา checklist เพื่อเป็นไกด์นะครับว่า paper นี้อ่านไปแล้วมีการประเมินวรรณกรรมยังไงบ้างนะครับเช่นถ้าเป็น RCT นะครับก็อาจจะใช้เป็น CASP checklist นะครับหรือใช้ checklist อื่นที่เกี่ยวข้องได้นะครับจริงๆแล้ว checklist มีหลายรูปแบบนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็กิจกรรม JC เน้นอยากจะให้สามารถ apply ได้นะครับแล้วก็สามารถมองภาพการไปทำ R2R ในอนาคตนะครับเวลาที่ สำเร็จการฝึกอบรมไปแล้วนะครับเพื่อจะพัฒนางานของตัวเองได้นะครับก็จะได้เห็นแนวคิดการทำวิจัยทางจิตเวชนะครับก็ นำเสนอในรูปแบบ SOAP note ในรูปแบบ PowerPoint เหมือนกันนะครับ แล้วก็แปลเป็น PDF นะครับ ทำเหมือนคล้ายๆการนำเสนอเคสนี่แหละนะครับ ก็ส่งให้พี่เลี้ยงดูนะครับ พี่เลี้ยงก็จะส่ง ถ้าพี่เลี้ยง approve เสร็จนะครับ ก็ส่งเป็นเอกสารประกอบการนำเสนอในกลุ่มได้เลย นะครับ หลังจากนำเสนอเสร็จถ้ามีการปรับแก้ไขนะครับ ก็ปรับแก้ไขตามคอมเมนต์นะครับ แล้วก็นำเข้าสู่แฟ้มสะสมผลงานต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการนำเสนอนะครับ JC ก็จะ checklist อะไรก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง valproate ใช่ไหมครับ ก็จะมีการข้อมูลจาก up to date มาก่อนนะครับ ซึ่ง up to date ก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ ในวันแรกก็จะมีการให้รหัส up to date อยู่แล้วนะครับ ที่ subscribe ไว้โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Academic in Service หรือว่า Topic Review นะครับ ซึ่งจะทำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยผู้ฝึกอบรมจะได้รับหัวข้อนะครับ แล้วก็ target ในการนำเสนอนะครับ บางครั้งก็จะเป็นพยาบาล บางครั้งก็จะเป็นนักจิตวิทยา บางครั้งก็จะเป็นคุณหมอ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะมี ปัญหาที่พบจากการปฏิบัติงาน หรือว่าความรู้อะไรที่อยากจะให้นำเสนอนะครับ ก็จะนำเสนอในรูปแบบ PowerPoint ก็ได้นะครับ Infographic ก็ได้นะครับ หรือว่า One Page Summary ก็ได้นะครับ โดยต้องทบทวนวรรณกรรมนะครับ แล้วก็หาประเด็นปัญหาหรือว่าทำไมถึงต้องทำ Topic Review เรื่องนี้นะครับ ซึ่งพี่เภสัชกรก็จะ assign ให้นะครับ ก็นำเสนอ 2 ครั้งนะครับ ตามตารางที่กำหนดได้เลย นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนำเสนอที่ห้องยาหรือนำเสนอที่หอผู้ป่วยก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะมี target ของ ผู้เข้าฟังเป็นใครนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการนำเสนอ Academic in Service หรือว่า Topic Review นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ deprescribing นะครับ การลดการสั่งใช้ anticholinergic นะครับ ก็ทบทวนวรรณกรรมมาค่อนข้างดีนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อทำกิจกรรมครบถ้วนนะครับ ก็จะได้ทำเป็นแฟ้มสะสมผลงานในรูปแบบ PDF นะครับ ก็ใช้โปรแกรม Merge File นะครับ ก็ทำเป็น เอา PowerPoint มาทำเป็น PDF ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนเป็นไฟล์ Word ก็ได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ checklist ตารางนะครับ แบบเก็บข้อมูลผู้ป่วยนะครับ เอกสารประกอบการนำเสนอกรณีศึกษานะครับ เอกสาร JC นะครับ เอกสาร Academic in Service แล้วก็เป็นR2R นะครับนี่ก็จะเป็นรวมทั้งหมดงานที่ได้ทำ แล้วก็ส่งนะครับ โดยการส่งใน Drive นะครับ อันนี้ก็ล็อกอินเข้าไปแล้วก็อัปโหลดทำเป็นโฟลเดอร์ของตัวเองนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ รุ่นไหนอยู่ใต้รุ่นไหนนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ทั้งหมดที่มี นะครับ เข้าสู่ลิงก์นะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ตรวจโดยสภาเภสัชกรรมในการ audit อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์นะครับ อยู่รุ่นไหนก็เข้าไปอัปโหลดรุ่นนั้นได้เลยนะครับ การประเมินผลนะครับตามหลักสูตรของสภาเภสัชกรรมมีการประเมินผลอยู่ทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับ แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือกลุ่มแรกก็คือเป็นประเมินเจตคติและความรับผิดชอบนะครับ โดยแฟ้มนะครับ ซึ่งเภสัชกรพี่เลี้ยงก็ได้ร่วมประเมินนะครับว่า ในการฝึกปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ความกระตือรือร้น ความตั้งใจการดูแลคนไข้นะครับ ก็เกณฑ์ผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 นะครับ ดูความตรงต่อเวลาดู overall ทั้งหมดนะครับ ด้านที่ 2 ด้านความรู้นะครับ อันนี้ก็จะประเมินช่วงท้ายๆของการฝึกอบรมนะครับ ก็หลังจากนำเสนอครบทำทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะประเมินเป็นการสอบข้อเขียนนะครับ มี100ข้อนะครับ ก็คะแนนเต็ม 100 คะแนนก็เกณฑ์ผ่านที่ 70 นะครับ แล้วก็สอบ oral 1 เคสนะครับ ก็สอบ bedside นะครับ อันนี้ก็จะเป็น oral SOAP นะครับ ก็เกณฑ์ผ่านอยู่ที่ร้อยละ 70 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทักษะการฝึกปฏิบัติงานโดยเภสัชกรพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะดูว่าการ counseling เป็นยังไงนะครับ การติดตาม ADR เป็นยังไง TDM ทำได้ไหมนะครับ เกณฑ์ผ่านก็ร้อยละ 80 นะครับ ซึ่งถ้าผ่านทั้งหมดทุกช่องนะครับ ก็จะทำการส่งชื่อไปยังคณะนะครับ คณะก็จะออกประกาศนียบัตรให้เป็นใบแรกนะครับ หลังจากนั้นก็คณะก็จะส่งชื่อไปยังสภานะครับ ก็จะได้ออกเป็นใบที่ 2 ซึ่งถ้าได้รับการอนุมัติแล้วก็ต้องไปขึ้นทะเบียนผ่านระบบ e-service ของสภาเภสัชกรรมนะครับ ซึ่งจะได้ประกาศนียบัตร เป็นของสภานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ หลังจากคณะอนุมัติแล้วก็จะได้รับประกาศนียบัตรของคณะก็จะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็จะมีการมอบของสภานะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นทั้งหมด 16 สัปดาห์ของ การฝึกอบรมด้านจิตเวชของโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ